สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวภูกับน้องพิมพ์ชาแนลเนาะนะฮะ วันนี้นะครับก็จะพา FC นะครับไปดูเนาะบรรยากาศนะครับที่หนองประจักษ์นะครับว่ามีคนลอยกระทงเยอะไหมนะครับ หลังจากที่ผมนะครับทำงานเลิกงานมานะฮะส่วนเมียผมนะครับ ส่วนน้องพิมพ์ก็ อยู่ห้องเนาะนะครับแล้วก็ ไม่ได้ไปไหนนะฮะก็มีซักผ้าอะไรต่างๆบ้างนะฮะ แต่งตัวสวยๆนะฮะต้องหนีบผมต้องใส่เสื้ออะไรนะให้พร้อมไป let's go นะครับ เราเดินทางกันดีกว่านะครับ ถึงจะเหนื่อยกับงานแต่ก็ต้องสู้นะครับผม
ให้ไฟแดงนะบ่
ถ้ามันถึงหาเรา
เรียบร้อยละ
นะครับพวกเราก็มาถึงแล้วนะฮะ FC นะครับ สถานที่ จะลอยกระทงนะครับเยื้องๆนะครับ ที่เราลอยกระทงกันครั้งแรกนะฮะ FC Let's go บรรยากาศนะครับอยู่ที่ หนองประจักษ์นะครับ จังหวัดอุดรเนาะนะครับ จังหวัดอุดรของเรานะฮะ โอ้คนเยอะนะครับ เราไปดูเลือกดู เลือกดูกระทงดีกว่านะครับ ว่าจะเอา แบบไหนนะครับ วันนี้ มากับเมีย เช่นเคยคนเดิมเช่นเคยนะฮะ ก็จะไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่เปลี่ยนคนนะครับผม <laughs> คนนี้ และคนนี้ตลอดไปนะฮะ คนเอาเลย นี่ฮะคือบรรยากาศเนาะนะครับผมที่หนองประจักษ์ สวย คนเยอะอยู่นะ ว้าว ก็จะมีคนนอนเล่นนอนอะไรเนาะ แต่อันดับแรกเราก็ต้องไปหากระทงกันก่อนนะครับ เพื่อที่จะลอยกระทงนะครับผม ที่รัก จับมือกันดู มาเอาโทรศัพท์มามา เดี๋ยวนะฮะนี่นะครับผม นะครับผมเราก็ จะมาเลือกดูกระทงนะครับ ว่าจะเอาอันไหนนะ คนเยอะจริงๆเนาะนะครับ ก็ล้อมรอบนะครับผม แล้วก็ทุกวันนะครับ ก็จะมีคนออกกำลังกายเช้าเย็นเช้าเย็น ร้านค้า กินหยัง มันมีกับข้าวกับปลา มีครบเลยเด้นี่
ของกินเล่นนะ
ของกินเล่นก็อิ่มคือกันล่ะเนาะ ปลาหมึก ปลาหมึกสดๆ นะเนี่ย โอ้ อันนี้เขามีโคมไฟด้วยนะฮะ FC มีโคมไฟด้วยนะ ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว มันจะขึ้นไหมนะ ไม่ขึ้นเลย โอ้ มีการแข่งเรือด้วยนะเนี่ย <laughs> โอ้ ขนมปัง กระทงขนมปังนะ เอาไหน ว้าว นี่
กระทง 20 30
ดูบรรยากาศต่อไปนะครับ บอกได้เลยว่าเขาเรียกไม่เบื่อนะครับ ก็จะดูไปเรื่อยๆ เนาะนะครับ บรรยากาศชิวๆ นะฮะ คนก็ออกมาลอยกระทงเยอะแยะเลยนะครับผม ชาวอุดรธานีนะครับผม
เปิดซ้ำนี่บ่
ฮะ
เปิดซ้ำนี่บ่
อันใด เราก็จะเดินไปที่ลอยกระทงจุดแรกนะครับ ครั้งแรกนะครับที่เรารู้จักกันนะฮะ ปีก่อนนะครับ เราก็จะไปตรงจุดเดิมเนาะนะครับ ผมพูดผิดเนาะ ก็ใกล้เคียงอะไรแบบนี้นะฮะ เราก็จะไปจุดเดิมนะครับ ที่เคยลอยด้วยกันนะครับ FC แต่ว่าคนเยอะนะครับ ค่อยๆ เดินเนาะ เด็ก โอ้ มีปลาด้วยนะฮะ ปล่อยปลาปล่อยอะไรเนี่ย ขนมปัง กระทงขนมปังอะไรแบบเนี้ย นะฮะ เราก็จะไปจุดตรงนู้นเนาะนะครับ ที่มีทางเดินลงไปนะครับ เพื่อที่จะลอยกระทงนะครับผม
งามเนาะ
ฮะ
กระทงอย่างขนม
มา ขนมปังไง เขาจะอนุรักษ์แบบอนุรักษ์มาให้มันปลาได้กินไงเนี่ย
20 บาทค่ะ
ฮะ เอาวะ เนี่ยนะครับ เรามาดูร้านนี้กัน
20 บาททุกอันเลยค่ะ
นี่
ขนมมัน
เอาอะไร
เอาบ่ หรือว่าจะเอาเป็นแบบกล้วย
ฮะ
ขนม
อันนี้มันคือมันย่อยนะ กล้วยมันบ่ย่อยนะ
กล้วยว่านะ
ฮะ
โอนจ่ายได้ไหมคะ
นี่นะฮะเราจะเลือกอันหนึ่ง อันไหน
เอาอันนี้อันหนึ่ง ไม่ของเอาอันไหน
เอาอันเดียวพอแล้วมั้ง
อันเดียวเหรอ มีเงินมั้ย
เราก็ได้กระทงแล้วนะฮะเราแบบ ปีนี้นะฮะเราก็จะแบบขนมเนาะนะครับเพื่อที่จะย่อยสลายได้นะครับให้ปลาไม่ได้กินนะฮะ ปีก่อนนะฮะเรากล้วยไงมันไม่จะสลายมันก็จะเป็นขยะต่อไปนะครับ FC ไปนะครับเราจะไป ลอยที่เดิมนะครับที่เราลอยกัน ว้าว นี่นะฮะบรรยากาศของหนองประจักษ์นะครับผม คนเป็นยังไงบ้างนะครับผม ไป นะครับที่เดิมนะครับที่เราเคยลอยกันคือจุดนี้ คนเยอะนะฮะโอ้ มันเป็นชั้นอะไรนะฮะ FC ดูดินะครับ นี่นะฮะ ข้างบนนะครับมันมีดนตรีเนาะนะครับเป็นร้านอาหารนะเนี่ย จุดไซบาน นี่นะฮะคนเยอะแยะเลย เราก็ต้องไปหาที่จุดนะครับผม FC ไปที่เขายังไม่จุดลงมา จะได้จุดไหน มา นี่ครับ มา
แม่คะหนูจะเอาโคมไฟไปลอยค่ะ
มาเร็ว พี่ครับขอจุดไฟหน่อยนะครับผมขอจุด
เทียนนั้นเอาเทียนเล็กก็ได้เทียนเล็ก
เทียน ไปดึงออก นี่นะ ขอบคุณครับนี่เราก็ได้ไฟแล้ว
คือกระทง
จุดแล้ว
จังไหนล่ะ
ติดบ่ให้มันทั้งสามเหลี่ยมนะ
นั่นล่ะแต่ว่า ยามเทียนมันดับ
มันติดแล้วอันนั้นสองอ่ะเอาสุดท้ายนะ นี่ได้แล้วไฟมันยังสีละ เสียบคือเขา เสียบเลย อ่ะ
จับกระทง
ได้ปะ อ่ะถือ ลงไป
ก็แค่นั้น
มันจะได้ลอยไหมนะฮะ นี่น่าที่รักเอียงไปจุดแล้วเขานะ
เอียงเนี่ยมันตั้มไงมันต่อไฟแช็ก
ไฟแช็กเนี่ยนะ นี่นะฮะก็ โอ้สวยนะครับ FC ให้ดูบรรยากาศอีกครั้ง ครับผม นะฮะใครที่ยังไม่ลอยกระทงนะครับเชิญชวนนะมาลอยที่หนองประจักษ์นะครับ ได้เนาะนะครับก็ ระหว่างนะครับ ที่ออกกำลังกายนะเส้นทางนะฮะก็จะมี ร้านขายกระทงนะครับ ทุกที่นะครับผม ไปนะครับผม ไปนะฮะ นี่แหละลงไป คงอาจจะ ทางเดินยากครับว้าว <laughs> สุดยอดเลยลอยเสร็จ รอจิบเลยนะเนี่ย ดูดิดูดิว้าว สุดยอด นะครับ ยอด เป็นไงเป็นไงลอยเสร็จปุ๊บ อ่ะ
มาสั้นเหรอ
มา นี่วางเลย ระวังเด้อ วาง
ติดโทรศัพท์หน่อยอ่ะ
อ่ะ
ถือเนี่ยติดโทรศัพท์
มันก็มีอีกคนนึง นะฮะ แล้วครับเราก็จะลอยด้วยกันแล้วนะฮะ ชืบ โอ้สุดยอดจริงๆเลย ไม่หนาวหรอ ว้าวคนนะ
เจ้าหาเรียน
อ่ะ
เจ้าหาเรียน
ถ่ายบ่ถ่ายรูปบ่ อ่ะ โอ้มะนาว โอเคนะฮะเราสองคนนะครับก็ลอยเสร็จแล้วเนาะนะฮะ กำลังจะหาข้าวกินกันนะครับ ก็จะมีทีมงานเนาะนะครับ ไป ทีมงานนะครับหากระทงหาเหรียญนะครับ FC นู่นก็มีนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม พวกเราพา FC มาดูนะครับ บรรยากาศนะครับ วันลอยกระทงเนาะวันนี้นะฮะไป นะครับว่าเป็นอย่างไรที่อุดรนะครับ คึกคืนดีไหมนะฮะ เป็นทุกปีนะฮะ FC คึกคืน แน่นอนนะครับคึกคืน เหมือนเช่นเคยนะครับผม คนโสดนะครับ ก็สามารถลอยได้เนาะนะฮะลอยกับเพื่อน ครับพี่น้องอะไรต่างๆได้นะครับ โอเคนะฮะเอานี่เลยบรรยากาศ ของน้องประจักษ์นะครับ ศิลปคม นี่ก็มี ปล่อยปลาด้วยนะฮะเนี่ย
เอาปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัยนะครับ ปล่อยเสนียดจังไรออก จากเจตของนะครับเด้อปล่อย
นี่นะฮะ ว้าว นะครับกับข้าวอาหารเยอะแยะเลย ซาลาเปานี่ครับสวนสาธารณะหนองประจักษ์นะครับผม ที่นี่นะครับร้านไทยกับข้าวกับปลา ขนมมีเยอะแยะเครื่องดื่มซาลาเปา ว้าวนะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ด้วยนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องบ่าวภูกับน้องพิมพ์ Channel นะครับ ให้กำลังใจกันให้กำลังใจผมและน้องพิมพ์ด้วยเนาะนะครับบ๊ายบายเจอกัน EP หน้านะครับผม